ฮัลโหลครับสวัสดีครับพวกผมครับ TaiGn นะผมนี่อยู่เกม Minecraft นะกับ Minecraft ตะลุยเซิร์ฟนะครับผมวันนี้ครับอยู่ในเซิร์ฟ CoolPixel นะครับเป็นเซิร์ฟแนวอ่า plugin ธรรมดาเนาะเวอร์ชัน หนึ่งจุดแปด ถึง หนึ่งจุดสิบ นะครับผมโอเคนะครับถ้าใครอยากเล่นนะผม ไอ พี อยู่ด้านล่างเลยนะครับมาเจอกันได้ในเซิร์ฟนี้นะครับเดี๋ยวเขาบอกว่าเซิร์ฟนี้เป็นแนว เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี นะครับผสมกับทำ quest อะไรต่างๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างในเซิร์ฟนี้นะนะครับตอนแรกเลยก็มีอะไรวะมี scoreboard เขียนไว้เหรอนะครับก็คือแบบอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครไม่ ใครไม่ใช้ skin ไปวะหลบไปดิดูเดี๋ยวผมก็คือเป็น register รหัสผ่านแล้วก็ login ธรรมดาเลยเนาะนะครับตรงนี้คือโซนอะไรวะโซน protect ฟรีเหรอโอ้พอเข้ามานะผมเขาจะให้เป็นการ์ดอย่างนี้มานะครับการ์ดมีความสามารถพิเศษอะไรก็คืออย่างนี้ครับผมนะครับคลิกขวาตรง เอ็น พี ซี ตรงเนี้ยนะครับสามารถเอาไปแลกของเริ่มต้นได้นะครับเดี๋ยวผมจะแลกเป็นเอ่อเป็น protect เลยแล้วกันเนาะนะครับถ้ามี protect แสดงว่ามันต้องสร้างบ้านได้ดิเออใช่ป่ะนะครับแล้วก็เอาของฟรีนะครับมีคนบอกให้พิมพ์ทับฟรีดิเออมีคนบอกให้พิมพ์ทับฟรีเว้ยนะครับก็โอ้โห โอ้โหพิมพ์ทับฟรีแล้วมันได้นี่เหรอผมเป็น <laughs> เฮ้ยทำไมผม ผมผมคลิกแล้วนี่ผมเป็นเกย์ <laughs> What the fuck อะไรวะ มีบอกทับฟรีโอ้โหแม่งดักควายชัดเลยนะ <laughs> อย่าไปพิมพ์ด้วยนะครับแล้วอ่าเอิมทำไม skin เหมือนกันเลยเอาคนละตาไอ้ไอ้คนนี้มันน้ำลายไหลอะและอันนี้คืออะไรเป็นของฟรีนะครับผมโอเคแล้วเวลาคลิกขวาแล้วมันจะได้ไอ้นี่มานะผมกดไปแล้วเว้ยแล้วผมแล้วก็คลิก double <laughs> คลิกขวาไปเลยเนาะเดี๋ยวไม่ได้ double ดิเออมันก็จะได้พวกนี้มานะครับก็คือเป็นชุดเกราะหนังแล้วก็เป็นอุปกรณ์หินหมดเลยนอนมีอาหารให้ด้วยแล้วก็มีไม้บางส่วนน่าจะเป็นของพื้นฐานสำหรับการสร้างบ้านเลยนี่ครับเดี๋ยววันนี้นะครับไปเดินวนรอบเซิร์ฟก่อนเลยเออก่อนจะเล่นเนี่ยต้องเดินวนรอบเซิร์ฟก่อนนี่คืออะไรถังขยะฮะนี่ครับโยนใส่เดี๋ยว <laughs> ไม่ดีใช่ป่ะนี่ครับนี่คืออะไรเอ่ยนะครับเป็นการอ่านกฎของเซิร์ฟนะครับพิมพ์ว่า rule โอเคนะครับมีกฎของเซิร์ฟอะไรบ้างนะครับคือตอนนี้ยังไม่อัปเดตเลยไม่เป็นไรเนี่ยอ๋อตรงนี้ไงถูกแล้วอัปเดตแล้วเนี่ยนะครับห้ามโปรโมทเซิร์ฟเวอร์อื่นนะครับตอนตอนนี้ผมโปรโมทเซิร์ฟเวอร์นี้อยู่ <laughs> ห้ามใช้โปรแกรมช่วยเล่นนะครับโอเคห้ามขายไอเทมเป็นเงินจริงเว้ยห้ามทำการโกงห้ามพูดคำหยาบห้ามสร้างบ้านลอยฟ้านะครับห้ามสร้างวงจรที่ซับซ้อนเนาะนะครับแล้วก็ห้ามพิมพ์ข้อความเดิมซ้ำๆไปนะครับเดี๋ยวมาดูก่อนว่าถ้าเราพิมพ์ข้อความอะไรไปวะ ดับเบิลยู ดับเบิลยู เฮ้ยเวลาพิมพ์ข้อความมีมีอะไรครอบด้วยนะเอ้ยเป็นอะไรที่แจ่มอยู่เนาะนะครับตรงนี้คืออะไรวะตรงนี้เป็นโซน enchant นะครับผม คือแบบว่ามันไม่แจกอันนี้นะเว้ยคือเขาไม่แจกเว้ยฟรีแล้วก็โอ้โห lapis นะครับคือต้องหามาเองก็เป็นอะไรที่ดีงามอยู่นะครับคือบางเซิร์ฟแม่งแจกแจกเยอะเกินไปแล้วของมันเฟ้อง่ายเนาะผมว่าเซิร์ฟนี้ก็ไม่น่าจะเฟ้ออ่ะเออนะครับโอเคอันนี้คืออะไรเอ่ยนะครับ เอ็น พี ซี เป็นอีเวนต์นะครับคืออู้ ผมผมลืมบอกไปนะทุกคนเว้ยคือเซิร์ฟเนี่ยมันต้องโหลด texture pack ของเซิร์ฟมานะครับที่เห็นนะเนี่ยมันมันไม่ใช่แบบไอเทมในเซิร์ฟไม่ใช่แบบไอเทมใน Minecraft แบบ plugin ธรรมดานะเว้ยนะครับมันต้องโหลด texture pack นะนะครับนี่คือเครดิตนะครับผมสามสิบห้าผมไม่รู้เท่าไหร่นะเว้ยเออนะครับแรกพวกอะไรนี่คือเป็นโอ้โห event armor Evolution Armor ไม่ใช่อีเวนต์ดิมันเป็นของอีเวนต์อะแต่เป็น Evolution นะครับเกาะที่พัฒนาแล้วนะครับดูดิโอ้โหโคตรโหดดูเกาะดินี่ครับแม่ง เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี เลยดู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  แล้วใครมากระดึบอยู่ <laughs> แล้วนี่คืออะไรเอ่ยนะครับเป็นอ๋อแลกไอเทม fail เหรอไหนดูซิได้จากการสุ่มกล่องแล้วครับตอนนี้คือผมแบบหมดตัวไม่มีอะไรเลยอะนะครับนี่คือแลกไอเทมโปรโมชั่นเนาะนะครับนี่คือเหรียญอะไรวะเหรียญหัวกะโหลกนะครับแลกเป็นพวก spawn หมูเว้ยนะครับแล้วก็นี่ไงพวกไอเทมโปรโมชั่นต่างๆเนาะเป็นรับได้ที่แอดมินอะไรประมาณนี้นะครับก็ถ้าใครอยากเติมอะไรก็ดูในเว็บข้างล่างเลยนะครับผมแล้วก็อยากเล่นนะครับก็นั่นแหละนะครับดูดูไอพีได้ข้างล่างนะครับเหมือนกัน นี่คืออะไรวะนี่คือปืนเหรอโอ้นี่มันเป็นเดี๋ยวทำไมปืนผมเห็นเป็นอย่างนี้วะเขายังไม่น่าจะยังไม่อัปเดตอะไร <laughs> นะครับนี่ขู่มี CheyTac เอ็ม สองร้อยนะครับ crossbow นะครับหน้าไม้แล้วก็โอ้โห grenade launcher นะครับผมหรือว่าปืน อาร์ พี จี ระเบิดตุ้ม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 ไม่ใช่ grenade launcher นี่เป็น เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ป่ะไม่รู้เหมือนกันเลยเออนะครับนี่คืออะไรเอ่ยนะครับมีวิธีการสอน craft อะไรต่างๆด้วยเย้ นะครับแล้วนี่คืออะไรเอ่ยซ่อมไอเทมในมือเหรอมีระบบการซ่อมซ่อมไอเทมด้วยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวแบบใช้เวลาเราตีใช่ครับนี่เห็นนะอย่างนี้ป่ะนี่ครับมันจะพังป่ะนะครับผมแล้วก็ทำการคลิกขวาอย่างนี้เลยเห็นนะนะครับนี่แล้วเขาบอกคุณไม่มีตังค์แต่ผมซ่อมได้ <laughs> โอ้ยเฮ้ยมีคนอุ้ยโอนตังค์ให้ผมตั้งยี่สิบดอลลาร์อ่ะ <laughs> สี่สิบบาทแล้วตอนนี้ขอดูตังค์ก่อนด้วยเออตอนนี้ผมมีตังค์เท่าไหร่นะครับเจ็ดสิบเหรียญเนาะนะครับผมก็คือแบบนี่ไงคลิกขวาปั๊บมันจะซ่อมเลยนะครับแต่พวกนี้มันเสนอหน้าอะไรผมนะอย่ามาเสนอหน้าได้ไหม <laughs> นี่คืออะไรครับผมนะครับเป็นกล่องสุ่มหรือเปล่านะเดี๋ยวคลิกขวาเพื่อเปิดกล่องคลิกซ้ายเพื่อดูไอเทมที่ได้เหรอครับคลิกคลิกซ้ายก่อนนะเว้ยเออนี่ไอเทมที่ได้นะนะครับเห็นเป็นอย่างนี้แต่มันแจ่มจริงนะเว้ยนะครับคลิกขวาเปิดกล่องนะครับแต่คุณไม่มีกุญแจว่ะ ไม่มีกุญแจ <laughs> อยากได้กุญแจจังเลยโอ้ยไม่มีกุญแจโอ้โคตรจะเซ็งนะครับตรงนี้เลยเก้าอี้นั่งได้วะไหนเขานั่งหน่อยดิโอ้ยนั่งเก้าอี้ได้ด้วย <laughs> ไอ้สวัสดีว่าเออได้เก้าอี้ฮัลโหลสวัสดีสวัสดีสวัสดีเอออยู่ในเซิร์ฟนี้นั่งเก้าอี้ได้ด้วยวะเออนี่ครับผมก็นั่นแหละ สามารถนั่งได้อืมนะครับนี่หัวใครวะ หืมหัวใครเอ่ยฮัลโหลหัวใครหัวใครไม่รู้อะอืม นะครับนี่คือเป็นเพชรเหรออัปเกรด stone นะครับก็คือแบบเออโอ้ <laughs> นี่แบบเห็นไหมเราเอาเอออาวุธคาตานะธรรมดานะครับมาอัปเกรดกับนี่นะผมก็จะเป็นอัปเกรดดาบเนี่ยมันจะได้กล่องมาเว้ยเออแล้วคลิกขวาก็เปิดมาได้เลยนะครับโหมันก็ผสมกันจริงๆแหละเนาะนะครับน่าจะเป็นแบบ เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี แล้วก็สามารถสร้างบ้านได้เออก็แจ่มอยู่เป็นการผสมผสานที่ดีงามนะครับก็คือแบบเออใครอยากสร้างบ้านก็สามารถสร้างบ้านได้นะครับหรือว่าถ้าใครเว้ยเออ อยากอยากอยากแบบอยากเล่นอะอยากเล่นแบบ เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี นะครับก็สามารถเข้ามาได้ในเซิร์ฟนี้เนาะนะครับที่วิธีการ craft เลยวะ name tag อ๋อติดชื่อเนาะแล้วก็อะไร packet ice เหรอคืออะไรวะน้ำแข็งแห้ง <laughs> โอ้น้ำแข็งแห้งใช่ไหมที่แบบควัน smoke ขึ้นมาป่ะเออนะครับนี่อะไรเอ่ยพ่อค้าแลกปลานะครับก็คือเอาไอ้เนี่ยปลาปักเป้านะผมมามาแลกเป็นปลาพรุ่งนี้แล้วก็โอ้โหแลกได้เยอะอยู่อะเออเนาะ โอเคตรงนี้คือ shop นะผมเป็นร้านค้ารับซื้ออะไรต่างๆเนาะนะครับนี่คืออะไรเอ่ยขายยาโอ้นี่มันพวกขายยาด้วยว่ะ <laughs> ไปดูยาแต่ละอย่างดิเว้ย strength สี่อะไรประมาณเนี้ยนี่ฮะตรงนี้คืออะไรเอ่ยนะครับขายเกราะและดาบเหรอเฮ้ยมาบังดิจะดูนี่เออหลบไปดิอ้าวชิบหายนี่มันขายอ๋อนี่ไงครับผมนะครับนี่นะฮะไอพวกค้าเกราะนี่ไงค้าอาวุธทั้งหลายเนี่ย <laughs> นะครับนี่ตำรวจมาจับเลยพวกนี้ค้ายากันเนี่ยเออนั่นคือ protection stone นะครับผมอือหือราคาก็โอเคอยู่เนาะนะครับคือแบบอันสูงสุดเท่าไหร่วะหมื่นดอลลาร์เหรออันนี้เท่าไหร่สองพันห้าร้อยเฮ้ยถูกนะเว้ยเดี๋ยวเราต้องดูอีกทีนึงว่านะครับว่ามีเจ็ดล้านเลยเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูก่อนนะเว้ย เขาบอกเรามี <laughs> ผมมีเจ็ดสิบบาทอะ <laughs> มีเจ็ดสิบนะผมแล้วตรงนี้คืออะไรเอ่ยนะครับเป็นรับซื้อ item drop ก็คือแบบว่าเวลาเราตีมอนอะไรประมาณนี้นะครับก็จะ drop เป็นพวกเนี้ยนะครับผมแล้วก็มาขายได้นะผม นะครับตรงนี้คืออะไรเอ่ยนะครับเป็นอ๋อขายใบแลกเงินเหรอนะนี่คือสมมุติใช่ไหมเราได้นี่คืออะไรน่าเป็นเป็นใบแลกเงินนะครับก็คือเขาได้หาอะไรจากการซื้อเหรอรับมาห้าร้อยเหรียญนะครับโอ้ยคือแบบตอนนี้ผมไม่มีตังค์นะครับก็ขอกุญแจเขาไปเว้ยก็คือแบบ มีตังค์เจ็ดสิบ มีตังมีตังค์เจ็ดสิบบาทโอ้ยโคตรสุดยอดนะครับเขาบอกว่าให้ไปซื้อในเว็บเติมนะครับผมก็เออขี้เกียจแล้วแหละนะไม่เป็นไรไม่เป็นไรแล้วเดี๋ยวไปหาตังค์ทำฟาร์มอะไรก็ได้นะครับผมเออเนาะนะครับตรงนี้คืออะไรเอ่ยนะครับเป็น status อะไรต่างๆนะครับ damage โอ้โหค่า status ต่างๆล่ะนี่ไงก็คือเป็นเป็นแบบเนี้ย เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี นะครับนี่มีคนบริจาคมาเจ็ดสิบเอ็ดบาท <laughs> ไม่พูดจาผมเจ็ดสิบเอ็ดบาทนะครับนี่คืออ๋อซ่อมของไปแล้วเนาะนะครับนี่วิธีการตั้งค่าหัวให้ด้วยเหรอนะครับลองตั้งค่าหัวไอ้คนที่ให้ผมดิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพิมพ์ว่าอะไรวะเออเจอแล้วเว้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เออเราต้องตั้งค่าหัวแอดมินดูนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อต้องเซตใช่ไหมแล้วก็ชื่อโอเค โอเค เออโอเค เอาไปเลยห้าสิบบาท อ๋อการตั้งค่าหัวต้องใช้ หนึ่งพัน บาทขึ้นไป <laughs> ตอนนี้มีอยู่เจ็ดสิบบาทนะผมโอ้มันเป็นการตั้งค่าหัวไงคือเวลาเราแบบแบบไงแบบแบบอยากอยากโดนคนอื่นอ่ะอยากให้คนอื่นเขาฆ่าเออเนี่ยให้คนในเซิร์ฟไล่ฆ่าคนนั้นก็ตั้งค่าหัวมันไปเว้ยนะครับแล้วคนที่ฆ่าเราเนี่ยไอ้ฆ่าคนที่เราอยากให้เราฆ่าเนี่ยเออมันก็ได้ตังค์มานะครับคือตังค์ของเรานี่แหละนะครับก็เป็นอะไรที่ดีงามนะครับอันนี้คือ quest อะไรวะ quest ชาวนาเพาะไก่นะครับเป็นอะไรนี่เป็น seed แล้วก็เป็น wheat เนี่ยผมเอามาแลกเป็นไข่ โอ้เป็นพวกเสกไข่อะไรประมาณนี้เนี่ยผมแล้วตรงนี้คืออะไรเปิดได้ปะวะ ถ้าเปิดได้นี่แบบเออโดของเนี่ยเออ <laughs> ไม่มีของให้โดปะเอออาจจะแบบ lucky อะไร lucky อะไรประมาณนึงนะครับผมขอลองทุบทุบไม่ได้ <laughs> ถ้าทุบได้นี่บอกเลยมีเจ็บด้วยเซิร์ฟเนี่ยเออเนี่ยครับต่อไปเลยครับผมไปเดินตรงนี้ดีกว่านะครับผมเป็นเอ่อเป็น warp ต่างๆนะครับดูในเซิร์ฟตรงนี้ก็คือแบบ warp survival นะครับมี survival สองอันนะครับมี warp พี พี แล้วก็ warp เอ่ออะไรวะไม่มี <laughs> อันนี้ไม่มีอะไรนะครับผมโอเคต่อไปทางนู้นดีกว่านะครับอุ้ย spawn มันก็โอเคอะนะหาง่ายอยู่นะครับไม่เดินแบบวนเวียนจนเกินไปนะครับนี่เหรอมีคน เอ้ยมีคนทักมาพี่ไทยค่ะพี่ไทยครับอ่ะ <laughs> เอาวะเอาวะผู้หญิงทักมานี่บอกเลยอันนี้คือ quest นักขุดเหมืองนะผมเราต้องเอามาแลกเอาแร่มาแลกเนี่ยนะครับก็ปล่อยไปเว้ยเราเรายังไม่ได้ทำ quest อ่ะเออนะครับคืออันนี้คืออะไร quest เสริมของหูด Nether นะฮะตอนนี้ก็เป็นพวก seed เนี่ยผม redstone คือได้ Nether wart เลยเหรอวะ เอ๊ะคือไม่ต้องไปลงนรกอ่ะเออว่ะเฮ้ยเจ๋งว่ะเออ เออนะฮะคือตรงนี้คืออะไรเอ่ยนะครับผมเป็น quest นักขุดดินนะครับคือต้องหา iron กับ lapis มานะครับเป็นสีย้อมเลยเหรอวะโอ้โหเอาสามารถมาแลกได้อะเออทุกคนนะครับทำ quest ว่ะเออมีคนโอ้โหดูนี่เดี๋ยว <laughs> อันนี้คืออะไรเอ่ยฮัลโหลฮัลโหลอันนี้อันนี้ทำไว้เฉยใช่ไหมยังไม่อัปเดตเลยใช่ปะเออนะครับปล่อยเข้าไปอุ้ยอุ้ยอุ้ย ตีได้ปะวะนี่ไม่ได้ creeper คืออย่างอ๋อ creeper อ๋อ creeper มัน quest ระเบิดหนูตุ๊กก็ตกใจ <laughs> creeper มัน quest ระเบิดไงเนี่ยตกใจเลยก็คือเอา gunpowder นะครับผมมาแลกกับไอไอกับ iron เนี่ยมาแลก ที เอ็น ที ว่ะเอ้ยคือแบบไม่แบบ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 ไม่ต้อง craft อ่ะเออ <laughs> นะไม่ต้อง craft หาพวกนี้มาเว้ยแล้วมาแลกอ่ะโอ้สบายอ่ะเนี่ยผมโอเคตรงนี้คืออะไรวะตรงนี้คืออะไรไม่มีอะไรแล้วเนาะผมแล้วก็ ไปตรงนี้นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยตรงนี้คืออะไรวะ miner อย่าบอกนะว่าตรงนี้ขุดได้ปะวะ <laughs> มันตั้ง miner อยู่ตรงนี้เนี่ยผมโอ้นี่มันเป็น quest นักขุดเหมืองไงนี่ไงเนี่ยเจอ quest แล้วเว้ยนะพิมพ์ว่าอะไรพิมพ์ว่า yes นะผมโอเคนะครับนี่ไงเขาแบบว่าต้องเอา iron หา iron นะครับผมทั้งหมดสามสิบสองอันนะครับเดี๋ยวผมค่อยไปลงเหมืองเนาะในการหานะครับผมตรงนี้คืออะไรอ๋อตรงนี้เป็นแบบดาบอัปเกรดฟาร์มนะครับนี่ไงเห็นดาบ item เนี่ยมาแลกกับเครดิตอ่ะรู้สึกว่าเครดิตต้องซื้อเอาบ้านหน้าเว็บอ่ะน่าจะอย่างนั้นนะครับผมส่วนอันนี้นะครับเป็นพวกปืนนะครับต้องเติมมาหน้าเว็บอ่ะซึ่งก็ผมไม่มี <laughs> บอกเลยว่าไม่มีอะไรเลยนะครับเซิร์ฟนี้ไม่ให้อะไรมาเลยนะไม่ให้มาไม่ให้อะไรเรามาเลยนะไม่มีอะไรสักบาทเลยนะครับต่อไปก็คือไปเดินวนเว้ยอันนี้คืออะไรวะเด้งดึงได้ปะอีเด้งดึงได้ด้วยฮัลโหล เฮ้ย โอ พี เดี๋ยวเดี๋ยว จริงปะเนี่ย ถ้าเราอย่างนี้ได้ปะ <laughs> ไอ้ game mode อ่ะเฮ้ยไอ้ game mode อ่ะเฮ้ยเป็นอะไรโคตรแจ่มนะผมโอ้โหโอ้โหไอ้ game mode เฮ้ยถึงว่าโอ้โหดูดูดูเฮ้ยดูดิดูดิปูด game mode โอ้ยมีอำนาจมีอำนาจเดี๋ยวเขาลงดิเอ้ยเอ้ยมีอำนาจไปเลยที่โคตรจะมีอำนาจโอ้โหบินได้โอ้โหลองลองลองตีพื้นได้ป่ะ เฮ้ยเขาให้เขาให้ โอ พี เลยเหรอเอ้ยสตรอเบอรี่นี่คิดเผ็ดหรือเปล่าให้ โอ พี แล้ววะเนี่ย ทุกคนดูโอ้โหตีบล็อกได้ด้วย โอ้โหโคตรจะแจ่มนะผมโอเคกลับกลับหมดเดิม ความชั่วลมขอบงามเซิร์ฟนี้แล้วโอ้โหเขาอะไรวะอยู่ดีให้ โอ พี ผมมาเฉยเลยเอ้ยอย่างนี้ก็ได้เหรอนี่ครับตอนแรกเมื่อกี้ยังบ่นอยู่เลยเซิร์ฟนี้ไม่ให้อะไรมาเลยนะครับเซิร์ฟนี้ให้เยอะสุดแล้ววะ เพิ่งเคยเห็นเว้ยเซิร์ฟที่ให้ โอ พี ผมเลยนะครับไม่กลัวผมแม่งพิมพ์ทับ stop อ่ะเออตอน พี่ไทยแกล้งคนเลยเอ้ยแกล้งคนดีกว่านะครับเดี๋ยวหาคนแกล้งก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวหาคนแกล้ง หาคนแกล้งแป๊บเออ เนี่ยผมเดี๋ยวตอนนี้นะครับมาแกล้งคนดีกว่าแล้วเวลาเหลือได้ โอ พี มาบอกแล้วว่าบอกแล้วว่าเราต้องแกล้งคนนะครับอย่างแรกเลยที่ศาสตร์การแกล้งคนก็คือต้องทับ จี เอ็ม หนึ่งก่อนนะเว้ยต่อไปนะผมก็คือทำการถอดชุดออกเว้ยถอดชุดออกแล้วทำไมต่อนะผมทับ วีดิเอ้ย สุดท้ายเนี่ยผมแล้วก็ล่องหนเรียบร้อยแล้วล่องหนเรียบร้อยแล้วแล้วก็ทำการเอา creeper ไว้เอาไข่ creeper มา ไข่ creeper ดีไงมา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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไทย จี เอ็น แกล้งได้ครับผมนะครับเดี๋ยวเราทำการ ที พี โอ นะไปที่คนนี้นะครับคือใครมานะครับอันนี้มัน <laughs> ตีได้ป่าวะตีไม่เอาแอดมิน แอดมิน เขาให้เราแกล้งแอดมินโอ้โหมีคนอยากโดนแกล้งว่ะมีคนอยากโดนแกล้งมาเนอะเฮ้ยไป มันไปแล้วนี่ไงบ้านเขาเนี่ยครับผมตอนนี้นะครับเราก็ไทยเกมหนึ่งก่อนนะเออเรียบร้อยเออมาเซิร์ฟบอกเลยว่าฮัลโหลบายบายบายโต เฮ้ยยังอ่ะยังอ่ะโอเคลงไปอีหนูลงไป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 ลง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 ไปดิลงลงเดี๋ยวถ้าตี protect นี่สวยวะ creeper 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 มันไม่เป็นไรเลยเหรอวะน่าอย่างงั้นงั้น creeper ไม่เด็ดใช่ปะต้องเอาซอมบี้ฮัลโหลซอมบี้ฮัลโหลซอมบี้มาโดนเดือดซอมบี้โดนเดือดซอมบี้ตีมันตีมันซอมบี้ ซอมบี้ซอมบี้ pigman เอ้าซอมบี้ pigman มันไม่ตีวะ โอ้โหดูบ้านเขาดิ ถ้าลองลองทุบจะเป็นอะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ยเอาวะเอาวะเอาเสกอีกเอาดิเสก เอ้ยซอมบี้ เออบอกแล้ว บอกแล้ว บอกแล้วนะเว้ยว่าอย่าให้เราเป็น game mode เมื่อไหร่นี่บอกเลยเซิร์ฟนี้ไม่เจ็บเนี่ยฮะตอนนี้มันอยู่ไหนวะโอเคนี่คืออะไรนะแล้วไอ้ปลาเน่าเฮ้ยเวลาเวลาเราไอ้นี่เฮ้ยทุกคนดูนี่ดิเนี่ยเซิร์ฟนี้แบบเวลา item drop ป่ะนะครับมันมันจะขึ้นชื่อไว้ด้วยเว้ยนะฮะไอ้นี่กระต่ายครับเดี๋ยวเผาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเผาเลยลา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  เออเอาไปลุมมันลุมมันลุมลุมลุมมันน้องพี่ว่าโอ้โหลุมมันลุมมัน เอาเลยโอ้โหเออมันกำลังไล่อยู่ครับผมนะครับตอนนี้เราทำการสกัดดาวรุ่งสกัดดาวร่วงสกัดดาวร่วง สกัดดาวร่วงโอ้โหเป็นไง เอาดิเอาดิวันนี้มาแกล้งคนโอ้โหร่วงอ่ะต้องร่วงอ่ะต้องร่วงแล้วแหละอย่างนี้นายไม่ร่วงว่ะนินดังนั้นเนี่ยผมต้องทำการใช้ยาสักยาหนึ่งนะให้เขาแบบอะไรดีวะให้เขาแบบชิงแฉ่งชิงแฉ่งหน่อยฮัลโหลมาชิงแฉ่งหน่อยอีน้องเอื้อ เฮ้ยชิงแฉ่งหน่อยดิไม่ชิงแฉ่งว่ะ เอ้ยมันวิ่งไปไหนละนี่ไงจะวิ่งไปไหน วิ่งไปไหนหรอกหนีไม่พ้นนะบอกเลยนะเว้ย จึงเรียบร้อย <laughs> ล่วงไป ล่วงไปแล้วเป็นไงล่ะโอ้โหตีได้ไหมโอ้โหตีไม่ได้อะตีตีได้นี่บอกเลยมีเจ็บนะเว้ย <laughs> เนี่ยตอนนี้เริ่มมั่วแล้วเว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหาคนอื่นแกล้งหน่อยแกล้งคนนี้คนเดียวไม่หนุกเว้ยเนี่ยคนนี้เนี่ยคนนี้ด้วย แล้วเอ้ยลงฟาร์มอยู่ด้วยลงฟาร์มอยู่ด้วยเอ้ยไม่ใช่ลงฟาร์มลงเหมืองลงเหมืองอยู่ด้วยเอ้ย นี่ต้องบอกเลยว่า ดึมเดี๋ยวเดี๋ยวต้องแอบเนียนไม่เอา creeper ลงมา เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย creeper creep เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องเห็นเราดิอ่าอย่าพึ่งนะเว้ยเดี๋ยว อันนี้เป็นบ้านมันปะเนี่ยครับอุ้ยใช่บ้านมันเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคเขาน่าจะรู้แล้วครับว่ามีคนมาอยู่เอ้าชิบหายไม่หายไปโอ้โหเอ้าไม่ออกเสือ เดี๋ยว ออกหนีไปเลย โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปนะผมไปคนไหนดีวะคนนี้ด้วย คนนี้คนนี้คนนี้เอ้ยคนนี้มันไอ้นี่แกล้งไปแล้วเนี่ยเนี่ยผมเอออย่างนี้ต้องแบบว่าต้องแบบสกัดดาวรุ่งหน่อยสกัดดาวรุ่งนะ ลูกดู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 ออกมาเลยลูกน้องลูกน้องลูกน้องมาเอ้ยลูกน้องมาแล้วเว้ย ลูกน้องมาเอ้ยโอ้โหตีตีโอ้โหมึงดาบเทพอ่ะ ดาบเทพอ่ะเดี๋ยวดาบเทพคนอื่นนะครับเดี๋ยวตอนนี้ต้องไปคนอื่นบ้างแล้วนะฮะมีเต้ด้วยเอ้ยเต้อ่ะเต้อ่ะคุณชื่อเต้นะผมเอาเต้ออกไปแล้วเหรออ๋อ T E A เอ้ยนี่ไงฮัลโหลฮัลโหลมาไงฮัลโหลเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้เราล่องหนอยู่นะครับผม <laughs> เต้เขาอยู่คนเดียวอ่ะเอ้ยมาเต้เต้บอกเลยว่าเต้เต้เต้มองเราไม่เห็นนะดิเต้โอ้โหเต้มึงลวกเราไปเต้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออเอาอะไรมาเดี๋ยวเดี๋ยวต้องหาอะไรแบบแจมๆนิดนึงนะครับผมตอนนี้เขาน่าจะอยู่ในบ้านเขาอ่ะดูมันมันมีอะไรน่าแกล้งกว่านี้ปะทีนทีระเบิดบ้านได้ไหมไม่ใช่ตรงนี้ ต้องอย่างนี้เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ใช้ดีกว่าไม่ใช้ World Edit นะผมว่าไงเต้ฮัลโหลเต้เต้วิ่งไปไหนเราเดี๋ยวเดี๋ยวต้องแบบทำให้เขาจนมุมนะครับโดยการเอา bedrock ไว้มาขังไว้แม่งเลยเฮ้ยแต่มันก็ warp ได้ด้วยเรา อาจารย์ ตีมาดิเอ้ยเต้ตีเต้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปอยู่ดีครับตีมันตีมันเต้เต้ เฮ้ยเต้มันไม่ตีเอาแล้วครับผมตอนนี้นะเต้จะดวลกับทำการดวลกับ pigman pigman เดี๋ยวลุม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  pigman ลูกพ่อโอ้โหดูเป็นฝูง เอามาเอาเอาแล้วผมตอนนี้เต้วิ่งแล้วผมเราทำการ creeper ดัก creeper ดักเต้ไปไหนเต้เต้เต้ลง creeper เต้เต้เต้ไปไหนเต้โอ้เต้โอ้โหโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหนะครับผมตอนนี้เต้เราทำการไงเต้เต้ไว้โอ้โหโดน <laughs> เป็นฝูงเลยนะครับโอเคเอางี้ดีกว่าได้ผมใครอยากไม่แบบโดนผมแกล้งมาเซิร์ฟนี่เดี๋ยว เนาะก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้นะผมถ้าอยากให้แบบเออเล่นเซิร์ฟไหนนะครับก็เซิร์ฟนี้นะครับ ไอ พี อยู่ด้านล่างเลยนะครับเดี๋ยววันนี้จากลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กด กด subscribe นะครับผมวันนี้จากลาไปก่อนนะครับกด subscribe ไปด้วยบ๊ายบายไปแล้วไปแล้ว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนคุณชอบคลิปนี้ใช่ไหมนะครับอย่างแรกเลยครับถ้าคุณอยากติดตามผมนั่นแหละใครเล่นในโทรศัพท์นะกด search เลยฮะ TaiGn Channel แค่นี้ครับแล้วก็ไปที่ Channel ของผมเลยครับเสร็จแล้วเห็นปุ่มฝั่งขวาไหมฮะกดเลยครับแค่นี้คุณก็ได้รับการแจ้งเตือนจากวิดีโอของผมเลยแหละครับแล้วก็อีกอย่างครับเข้าไปที่แถบที่ว่าวิดีโอจากนั้นไปดูคลิปล่าสุดนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ส่วนคนที่เล่นในคอมกดติดตามด้วยครับ มองไปทางขวากดไลค์แล้วข้างล่างนะครับอย่าลืมกดแชร์ด้วยล่ะ คอมเมนต์อะไรอะไรก็ได้ครับหรือกดโพสต์ที่ Facebook แค่นี้คุณจะได้รับข่าวสารของผมแล้วล่ะ